มันถึงน้ำใช่ไหม นี่แหละเขามีตลาดตอนเย็นจ้ะ เก็บไปขายยาแล้วจ้ะ อันนี้ได้กำใหญ่นึง
ฝนตก
เก็บผักกูดด้วยกันจ้า
อวบแท้
อวบอวบอวบฮักดังป๊อกป๊อกเลยพี่น้องเอ๋ย นี่ดูต้นนี้ทั่ว นู่นน่ะ งามมาก สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เรายังอยู่เมืองไทยกันอยู่เลยค่ะ ก่อนจะไปชมบรรยากาศอื่นๆต่อก็นี่แหละค่ะ พาคุณตามารับประทานอาหารก่อน ให้คุณตาไปพักผ่อนแล้วยายสนจะพาพี่ๆน้องๆไปไหนตามกันมาค่ะ อันนี้ที่ร้านของหลานสาวค่ะ อากาศร้อนๆมารับประทานไอศครีมกันค่ะ
เด็กใหม่ร้านไอติมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเผื่อจะได้ลงช่อง YouTube ของป้าเด้อจะเป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
เด็ก สวยมากเลยนะสวยทั้งคน ดูแปลกหน้าเลย <laughs> เหมือนคนที่อยู่ในนู้นเลยเมื่อกี้ ทำไมเขาไม่ให้ขายเหล้า
ไปหน้าร้านเลยค่ะไม่มีแอลกอฮอล์
ฮะ ตะไคร้ก็งามงาม อันนี้เขาสั่ง10 โลใช่ไหม อันนี้ขายตามเขาสั่งเด้อค่ะเด้อไม่ได้ไปส่งเขาเอาในตลาดก็พอค่ะ ขุดไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆ ดินมันงามเนาะฝังลงดินก็เป็นเงินเป็นทองแล้วจ้ะ แต่ต้องขยันเด้อค่ะเด้อ ไม่ขยันก็ไม่ได้ทำอะไรก็ต้องขยันเด้อค่ะ นี่แหละค่ะตะมาซิดรุนาวรั่วหัว
ถึงน้ำปะ
บาดตะไคร้ฮะมันถึงน้ำใช่ไหม นี่แหละถ้ามันไม่พอน้ำก็อย่างว่าแหละเนาะไม่ว่าจะปลูกอะไรเนาะ
เหี่ยวเลย
ใส่ปุ๋ยอะไรลงไปด้วยนี่ ปุ๋ยมีขี้ไก่นี่
ขี้ไก่ขี้วัว
ขี้วัว
แกบดำ
แล้วก็แกบดำแกบดำที่ว่าแกบเขาเผาแล้วใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
อ๋อ แล้วก็ต้องถึงน้ำเด้อ
จ้ะ
ถ้าสวนไหนไม่มีน้ำขาดน้ำก็อย่างว่าแหล้วเนาะ อันนี้มันงามมาก
งามบอกให้หนึ่งงาม
อันนี้เป็นสวนของยายสวนเองเด้อค่ะเด้อแต่ให้พี่สะใภ้ปลูกของแกนู่น 4-5 ไร่ เต็มไปหมด ไม่รู้ว่าอะไรต่ออะไรทั้งผัก ทั้งผลไม้เต็มไปหมดจ้ะ แต่คนขยันค่ะ
ฝรั่ง
ตอนบ่ายพอว่างงานแกขายของอยู่หน้าร้าน ซ่อมมอเตอร์ไซค์นั่นแหละค่ะแกก็ขายอะไรช่วยลูกด้วยขายอาหารด้วย พอว่างงานแกก็ วิ่งมานี่แกขยัน <laughs> เสียงทางนี้บอกว่านู่นเข้าป่าผักกูดอีกแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ป่าผักกูดด้วยจ้ะเด้อ เดี๋ยวตามมาจ้ะ อันนี้เป็นป่าผักกูดเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวมาเก็บผักกูด อุ้ย พี่สะใภ้บอกว่าถ้ามีผักกูดเนี่ย ไม่ต้องอะไรหรอก ปลูกไว้ไร่สองไร่นี่ก็ได้เงินเยอะแยะ เพราะว่าเขาขึ้นมาเดี๋ยว เอาร่มวางไว้ก่อนเด้อ เก็บผักกูดด้วยกันเด้อจ้ะ เอาเก็บไงล่ะ ครั้งแรกในชีวิตเด้อ อยู่ฟินแลนด์ก็ผักกูดอีกแบบนึง เขามีตลาดตอนเย็นจ้ะ เก็บไปขายตลาดตอนเย็น เก็บผักกูดด้วยกันจ้า เห็นพี่บอกว่ามันขายได้ตลอดเนี่ย มันถึงน้ำไหมจ้ะ ไม่ต้องฉีดยา ไม่ต้องทำรุ่น ปลูกง่ายที่สุดคือผักกูด เนี่ย เห็นไหม มันขึ้น แกไม่มีเวลา ไม่มีเวลามาเก็บ แค่หน้าร้านขายของนี่ก็ เอาไม่ทัน มันก็เลยแก่หมด อันนี้มันแก่หมดเด้อจ้ะเด้อ มันเอาไม่ทัน <laughs> กลับมาอยู่เก็บผักกูดขายเป็นไรพี่น้อง <laughs> นี่แหละ พี่บอกว่าถ้ากลับมาอยู่ก็ไม่เป็นไร มีที่สักไร่นี่ก็เก็บไม่หวาดไม่ไหวแล้วผักกูด เนี่ย แกทำร่ม แกเอาอะไรสแลม เขาเรียกอะไรพี่น้อง สแลมใช่ไหม เนี่ย ทำร่มไม่ให้ มันก็ไม่ถึงกับร้อนเท่าไหร่ คนก็ไม่ร้อน ถามว่าทันตลาดเย็นไหมเนี่ย ถึงบอกว่ารีบเก็บ รีบไป รีบเก็บ รีบเอาไปขาย เพราะว่าวันนี้มันมีตลาดนัดตอนเย็นจ้ะ อุ๊ย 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 <laughs> ดอกหญ้า เนี่ย ถ้ามีเวลาดูดีๆ น่ะ มาเฝ้าอยู่แต่กับสวนเนี่ย ก็มาตัดอันต้นตอเก่าที่กิ่งมันแห้งออก อันนี้แกไม่มีเวลา ปล่อยให้มันแก่หมด งานล้นมือค่ะ งามงามจ้ะพี่น้องจ้ะ ยายสนได้กำใหญ่หนึ่งแล้วจ้ะ อันนี้ได้กำใหญ่หนึ่งแล้ว เสียงพี่ชายก็ออกตัดหญ้าแล้วจ้ะ อันนี้ได้กำใหญ่หนึ่ง พี่สะใภ้ก็อยู่ตรงนู้น วางไว้ที่ก่อนโอ้โอ้หล่นอันนี้จะเป็นต้นทุเรียนค่ะแกปลูกทุเรียน สับเอาไว้ด้วยแล้วก็ปลูกผักด้วย เดี๋ยวให้ ทุเรียนมันโตพวกผักพวกนี้ก็ รื้อออกนะจ๊ะเนาะ นี่แหละค่ะสวนผสมผสมจริงๆค่ะมีทุกอย่าง อันนู้น ก็เป็นฝรั่งจ้ะ มีทั้งกล้วย พี่ชายก็อยู่จุดนู้นมีแต่คนขยัน
ฝนตกเนาะ
เก็บผักกูดด้วยกันจ้า
คนดีทั้งเรียนแล้วเนาะเรามานี่อากาศชุ่มชื่นไปละ เรื่องนี้งามป่ะ
มันมีสแลมด้วยเนาะ
อืม เนาะเรียกมาได้ดำเงินร้อนมันร้อนก็ชอบเลย
อ่อนทอนมันงามยอดอวบอวบจ้า เก็บผักกูดเก็บผักกูด ของแท้เด้อจ้ะเด้ออันนี้ของแท้จ้า ผักกูดเมืองไทยจ้า อุ้ยทำไมอันนี้อวบแท้
มีเวลาสุดของเราตรงนี้ก็ถึง
อวบอวบอวบฮักดังป๊อกป๊อกเลยพี่น้องเอ๋ย นี่ดูต้นนี้ทั่ว หุ่นน่ะ งามมากเลย เย็นเย็น เก็บเพลินอยู่เด้จ้ะ เก็บไปเก็บมาก็เพลินอยู่
เจ้าตะวันแดงมันจะข้ามเลย
อุ้ย เก็บไปเก็บมาก็เพลิน กลัวไม่ทันตลาดก็กลัว แม่ค้าตลาดนัดเขาสั่งจ้ะ
จ้าหนึ่งน้องๆไปนู่น
งามงาม พี่
โอ้ยอดไม่ได้เก็บก่อน
อดบ่ได้เก็บก่อน <laughs>
เก็บก่อนงามหลาย
กลัวจะไม่ทันตลาดแต่มันงาม
เด้อค่ะเด้อนี่เด้อค่ะเด้องามหลายอ่อนด้วยเลย
งาม อ่อนซอนเด้อพี่น้องเด้อ
รุ่นก็ไม่ต้องทำยาก็ไม่ต้องฉีด
รุ่นก็บ่ต้องทำรู้จักไหมคะภาษาโคราชรุ่นก็คือว่าไม่ต้องถอนหญ้านะคะ
ใส่ตะปุ๋ยคอกอย่างเดียวก็พอ
หญ้าก็ไม่ต้องลง
ยาไม่ต้องฉีด
อันนี้ทำง่ายที่สุดคือผักกูด
ไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้น
ออกทางไหน
เห็นนี่แหละ เห็นได้เลยหนูเลย
ออกทางไหน เห็นอีกแล้ว
จำยังไง งามพอแหละ
นู่นอันนู้นปลูกทีหลังใช่ไหม
หลังอีกหลัง
อันนู้นปลูกทีหลังอันนี้ปลูกก่อน
เบี้ยนี่ปลูกเบี้ยขยาย
อันนี้ไม่มีแต่เวลาที่มาเก็บเอาเงินทั้งนั้นจ้ะ
โอ้ย แต่เงินทั้งนั้น
อยู่ในสวนเนี่ย
นู่น หลายอยู่เอาพ่อแล้ว
นี่ก็อดไม่ได้พี่น้องเอ้ยมันอวบ เอาหาถุงผักไม่เจอแล้วรีบมาก ไม่รู้ไปวางตรงไหน ทุเรียนก็โตแล้วเร็ว ปีกว่า โตเอาโตเอาพอมันใส่ปุ๋ยถูกเนาะค่ะเนาะ ใส่ปุ๋ยถูกสูตรก็โตเอาโตเอา <laughs> รีบแล้วรีบแล้วตอนนี้ นี่แหละค่ะ เงินทั้งนั้นอยู่ในสวนเนี่ย โอ้โห โอ้โห มะละกอ
เดี๋ยวเราขอมาบ่หนู
เอามา เอามา
เอามาบ่
เอามา
แล้วอยู่ไหนล่ะพี่
นี่
เย็นไหม เย็นไหม